เรื่องเลย
ช่วยกูช่วยช่วย
เฮ้ยมาแล้วซัน โอ้ซันเอาไม้นี่ทำไมมันหัก นี่
จำไม่ได้เลยมันหัก
ซันไม้เหล็กของซันดีอยู่กับพี่ไอนะพี่พี่เห็นพี่ไอถือไปนั่นไงนี่ไงพี่แฟกก็ถือไปแล้วไม้เหล็กนี่น้อยของซัน ซันต้องกิดเล่นอย่างสนุกเลย
กูเป็นใคร
ซันระวังเด้อเอ้ยระวังระวังระวัง ซันมีไม้อยู่
ตายแค่ตายแค่ตายแค่นะ ไอ้ฉันก็เป็น
ซันไม่เล่นไม้ยาวซันไม้สั้นระวัง เป็นนักกิจแบบยูน
ถุย
ซันระวัง เออ มาหยดไงแล้วมึง
ไปแค่ไป
เมื่อกี้เป็นไข้ เข้ามา เป็นเป็นไข้นะ
ไอ้เพื่อนมึงกลัวไม้ตรงนี้ดิ
ว่าเขากี้
ฉันจะเอามาฉันเห็นมันอยู่นี่นี่
เมื่อกี้พอดีนักกิจเป็นไข้
แล้วก็เป็นใคร เอาเว้ย
นี่ไหมดิมันถือไหม
มึงเอามาดิมึงมาแค่ มึงไม่มามึงเจอแค่ อะไร
นกกิจ
กินบ้านบ่ได้
นกกิจ
มัน
เอานกกิจจะทำมันไม้ไฟไม่หนึ่งพัง
เพื่อ
โอ้เริ่มจะพังแล้ว ผมไม่หนิงเด้อ
เฮ้ยฉันไม่เกี่ยวนะ
ฉันถือไม้เมียมันไป ดู
ทำอย่าทำ
เขามาแม่ฝนตกนะ
เก็บมา เก็บมา จ้า แม่ตายแย่
มาปุ๊บก็จะตีกันเลย เดี๋ยวจะไปเอาไม้เหล็กแล้วซัน ไม้
ไม่
ไม้อันที่พี่เอาตัวนี้นะเฮ้ยไม้ที่ซันเอาตัวไหนเมื่อวานนี้
แต่ว่า แต่ว่าของสัญญากว่า
มันกิมันจะเอาแบบที่มีตะปูที่ซันฮึเสียนต่ำว่าตัวปเกียวเด้อ
แต่มันไม่ตามหิน มันหยับหิน
จับแล้วครับมีตะปูชัดๆมันจะเอาไม้นี่เหรอ
เป็นคน
ไอ้สันไม้นี่ยาวดิ
เมื่อกี้จะกระโดดเสียนตามหรอก
มันมีตะปูที่ตำที่พี่เห็นน่ะ เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว มันจะเจ็บมันจะโดนตาเด้อ มันจะโดนตากัน มากของซันมันมันยาวนิดนึงไอ้ของกิจมันยาวมาก
มันกิดมันมันมันกิดมันหนักที่เปิบดูดิ
<laughs> ไม่ได้กิจเอ้ยมันแค่
ต้นอ่อน ไม่ขอสั้น มาดิ ไปเฮีย
ตอนนี้กิจกิจเริ่มจะยอมแพ้แล้ว
ยอมแพ้ไปซะกิด เอาไป
มาตีเขาเออ
เอาไปเลย
ดีนะพี่ลงก่อนเพื่อน
ตายแค่กิด
ทำยังดีเลยสั้น
มันอยู่ตรงร่ม
งั้นพี่เอาไม้นี่ก่อน นี่
เอาไม้ที่อยู่กับมัน
อย่าเป็นไข้สั้นอย่าเป็นไข้เขาลม
มึงมาเถอะ
ฉันจะกินฟาดใส่หน้าดิ
เดี๋ยวโดนนะเนี่ย
อุ้ยมาทางนี้ โอ้ ย ทำยังไงนี่ละสั้น
มึงเอาไงเนี่ย
ทัน อุ้ย
เดิม ตุ้ม
ระวังระวังกิจจะหยุดอัดหน้าฉันดิ
นี่ไปทางนั้นเร็วเดี๋ยวเราทำมันให้
ไม่กิจหยุด
มาเลย เจ้าข้าไม่กลัวเจ้าหรอก ยิด
สันหัวฉันแตก
ไปเร็วรีบรีบรีบ
อุ้ยเกือบโดน
โดนเว้ย
เกือบโดนเว้ย
เจอไปหาโดนเว้ย ไม่มีอะไรแล้ว
โอ้โหเอา หัวแตก ฉัน
มึงหัวแตกด้วยไอ้ปึก
ไม่อันนี้เขาไม่หนิง
เขาไม่หนิงนะเดี๋ยวไม่หนิงด่าเลย
เออไม่หนิงเอาไว้แสนให้ลูกค้า
อืม
อันแก้วน้ำตัวนี้
อืม
เอาไว้อันใส่น้ำแข็ง
ก็ติดน้ำนะ
อืม
ที่เทน้ำนะ
ใจ
เดี๋ยวไม่หนิงก็เอาไปใช้อยู่
เดี๋ยวไม่หนิงหาเด้อ ไม่หนิงจะหา
ได้ เดี๋ยวก็ด่าอังกฤษอ่ะ ใช่ไหมเบิร์
นักกิจมานักกิจก็มีเรื่อง ถ้าระวังเรื่องนักกิจอยู่
ก็เลยเยี่ยวแตกไปทางนี้แหละฮะ จะเยี่ยวแตกตรงนี้
ฮะ ไม่หนิงก็ด่า
เยี่ยวแตกตรงนี้แหละ
มันกิจจะปวดเยี่ยวแล้ว
เยี่ยวแตกตรงนี้ไง
สันเอาแม่สันยิงเลยเออใส่
มาเที่ยว เอาเจ็บเลยอ่ะเจ็บเลย
เก็บเลยเก็บเลย
อยู่นี่ก็เตะเดี๋ยว
ทำนักกิจจะโยนแล้ว
โยนเหรอมันยันข้ารถอะไร
เอานี่ด้วย
เอาเมื่อกี้ไม่กล้า
สันนักกิจโยนแล้ว
เดี๋ยวเจอโอ้เจอสาวจับมุกจอย
สันนักกิจไปไหนไม่รู้ดิ แต่ระวังด้วยสันมาแล้วสันนักกิจมาแล้ว
กิดมาเอาของเลยอ่ะ
นักกิจทำตุ ไม่หนึ่งด่าเลย เจอนี่แหละสันสันเห็นดิ อันนี้แหละที่เจ็บที่สุดนี่นี่สันสัน
เออเอาไป
สันนี่นี่ที่เจ็บที่สุด เจ็บจริงได้สันหัวแตกด้วย อ้าว
เจ็บตายเนี่ย
หัวแตกนั่นน้องกิจ
อยากได้นะ
น้องกิจว่าหนัก น้องกิจว่าสันหนัก เฮ้ยน้องกิจจะเอามันจะดึงประตู
มันออก นั่นไงว่าแล้วคุณ
เฮ้ยนี่เห็นแต่ขา กิจ
ตายแท้ เย็ดตายแท้ ตายแท้ถ้ามึงไม่ให้กูเข้าไป ตายแท้
อันนี้ อันนี้ไม่อยากดูครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ
ตายแท้
ไปตัดตัดคลิปปุ๊บ
กินยอมแพ้ยัง ยอมแพ้แล้วไม่ได้ ด่ามัน
โอเคจะข้ามหาคำสั่งนะ
อย่าให้พี่เห็นดิมันยอมแพ้แล้วปุ๊บไป
โอเค
ไป
ตัดตัดไปตีด
ฮะ เล่นก็เล่นด้วย
เฮ้ย โอเคปิดคลิป
ไม่กี่คนเป็นก่อน
อ้าวไม่ต้องปิด
นับ
เนี่ย
หนึ่ง
เอ้ยแอบจ้ะ
สาม สี่
แอบไม่ที่เลย
เออ เออ ป้องพี่เบิ้ม
ฉันต้องกี่โป้งซ้ำ ฉันต้องกี่โป้งซ้ำ ฉันต้องกี่โป้งซ้ำเด้อ กี่โป้งซ้ำสัน
ป้อง
สัน
จิตแล้วนะ
ไม่กี่ไม่กี่โป้งซ้ำ เมื่อกี้น่ะโป้งพี่บอกว่าโป้งโป้งแล้วก็โป้งแล้วก็โป้งพี่ปื้ม
พ่อทำ บ้อง เราเล่นไม่แต่ต้องเรียกชื่อ
ต้องได้โป้งสวยเลย ไม่กี่แต่โป้งมันโป้งธรรมดาไม่มีชื่อ
โป้งพี่เบิ้มแบบนี้เอง
ใช่
ไม่ได้ไม่ได้โป้งเยอะสักหน่อย
นี่ของนี่กี่แต่โป้งเยอะดิ
โอเคเอาใหม่เลย
มันกี่ต้องเป็นใหม่
นับนับนับข้างนอก เอ้ยชี้ นับคนนี้ขี้หมาซะหน่อยอย่าขี้หมา
อยู่ไหนขี้หมา
ขี้หมาไม่ได้อยู่บนบ้าน
ไม่มี
ห้าพี่ปื้ม
เฮ้ย
เอฟเอฟ
แอบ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 แล้วก็มาประตูแล้ว แต่พี่แอบตรงนี้สับพี่แอบตรงนี้ สับพี่แอบตรงนี้ เอาแซนต้องกิบม่วงไม่มีชื่อ อ้าวพวกไม่มีชื่อ
เนื้อสัตว์เป็นเอง
อีกแล้วไม่ได้คนเป็นไปทีอ่ะพี่นี่กิบแอบไปแอบ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
แอบ
เพื่อนกิจ
อ้าวไม่คนบอก
ปังปัง
เอาแล้วกี่โป่งมันกี่เป็น
อะไร ไม่ ไม่ใครเป็นเด้ สัตว์เปลสันสัตว์สันเห็นตัวนักเกียรเห็นตัวอันนี้มันกระดุกกระดิกอันนั้นก็กระดุกกระดิก สัตว์ก็รู้ตัว
อ่า
อืม น้องกิดน้องกิดนับพี่เจอน้องกิดก่อน นับหนึ่งสองสี่นะหนึ่งสองสามสี่โอ้ย
นับเลยนับเลย แอบตรงไหนดีเพื่อน อีตรงแอบตรงข้างบ้านไม่หนิง ฮะ เอาพี่จะเป็นอีกแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่ ให้น้องกิดเป็น พี่ปื้มเปิดเจอพี่ปื้มแล้ว ป้อง
เอาฉันโป้ไม่มีชื่อ โป้ไม่มีชื่ออีกแล้ว
ไม่กินนับใหม่เลยเมื่อกี้ฉันยังไม่ได้แอบด้วย
เออพี่ก็พี่จะแอบไม่ทันอยู่ต้องกี่มาพอดี
น้องกิด
ไม่กี่นะชอบมาไป
น้องกิดนับ
นับ
นับหนึ่งสองสามสี่
นับนานๆนะนับนานๆ
ใช่ไหมโอเค เฮ้ยนับนับเราลงไป
แอบดีนะแอบเร็วๆเลยกลับบ้าน สี่เอาแอบนานๆนะพี่น้อง โคตรเงียบเลย ทำอะไรเอ้า
ไปไปไป
ทำเงียบใช่
ไปมัน
ไปทาง เอาฉันไปอยู่แล้วมันไม่เนียน ฉันกับนักกินนั่นก็เคยมาเอียบอยู่ด้วยกันนั่นแหละ
แต่ว่าพี่ปื้มพี่ปื้มหาไม่เจอเลย
ไม่แต่นักกินหาเจอ
งั้นเดี๋ยวใครเจอเจอก่อน
สองสองอัน
พี่พี่ปื้มไปพี่ปื้มนับ
นับดิ
อืม
เออพี่จะนับตรงนี้นับตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ โอเคกำลังจะหาแล้ว อ้าว หนึ่ง
นับตัวโฟนแล้วก็ไปค่อย
โอเคโอเค จะไปแอบจากรวดเร็วเลย หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบโอเค ใครนะโป้มาเกต พี่สันอยู่ไหน ยังไม่เห็นมี อยู่ตรงไหน ข้างบนเหรอ เฮ้ยพี่ซันข้างบนเหรอ เฮ้ยพี่ซันอยู่ข้างบนจริงๆด้วยใครล็อกประตูไม่เล่นด้วยนะ
เฮ้ยเพิ่งชี้โกงว่ะมันกินบอก
โป้งสัน
กินชี้โกงกินบอกพี่
ไอ้กินบอกว่าพี่ซันอยู่ข้างบนแล้วก็ล็อกประตูด้วย
เกียดชี้โกงว่ะไม่เล่นเล่า
ว้าไปคลิป